‘ฝน ศนันธฉัตรเอาอยู่ทุกลุคไม่ว่าจะน่ารักหรือสวยแซ่บเอาแบบไหนจ้างได้ ครบเครื่องสุดๆกับนางเอกสาว ‘ฝน ศนันธฉัตรที่ไม่ว่าจะสวยน่ารักหรือเซ็กซี่ก็เอาอยู่ทุกลุค จนเหล่าแฟนๆตาลุกวาวให้กับทุกโหมดความสวยโดยเฉพาะในลุคเซ็กซี่ที่มักจะเป็นข่าวทุกครั้งไป จนสาวฝนบอกว่าเรียบร้อยก็ดีแซ่บก็ไม่ว่ากัน ไม่เพียงแต่ความสามารถในการแสดงที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่นางเอกสาวสวย ‘ฝน ศนันธฉัตร ธนพัฒน์พิศาล ยังครบเครื่องไปด้วยความสวยความน่ารักและความเซ็กซี่ที่ไม่มีใครเกิน ถึงแม้เหล่าแฟนๆ มักจะคุ้นชินกับความน่ารักคาวาอี้ของสาวฝน แต่บอกเลยว่า เมื่อใดที่สาวฝนโหมดแซบนั้นไม่ว่าใครก็ต้องแพ้ให้กับเธอคนนี้ เพราะทุกครั้งที่นักแสดงสาวคนนี้โพสต์ภาพอวดหุ่นสวยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว sananthachat ก็มักจะได้รับคอมเมนต์ชื่นชมจากแฟนๆอย่างล้นหลามเสมอ เมื่อทางเหล่าผู้สื่อข่าวได้เจอกับ ‘ฝน ศนันธฉัตรในงานแถลงข่าวภาพยนตร์โปรเจกต์ใหม่ อยากตาย อย่าตาย มรณาคาเฟ่ จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปถามถึงกระแสตอบรับที่ดีในทุกๆ ครั้งที่สาวฝนเปิดโหมดเซ็กซี่ เมื่อถูกถามถึงความฮอตในช่วงนี้ ดูเราจะแซ่บขึ้นมากถึงขนาดถูกหยิบไปพูดถึงบนหน้าสื่อ ทางนักแสดงสาวก็ตอบกลับว่า มันก็ไม่มากแหวกตรงนี้แล้วก็แหวกตรงนั้นเป็นสไตล์การแต่งตัวแบบอินเทรนด์ คือ F ออนไลน์ไม่เคยลองถึงน้องจะสั้นไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเรายังมั่นใจ เนื่องจากเราป้องกันตัวเองอย่างดี อาจจะบาดตาบาดใจนิดหน่อยแต่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้ความสนใจ สามารถเปลี่ยนตัวแปลงตัวเองได้ทุกลุคไม่ยึดติดค่ะ เราสามารถซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เรียบร้อยก็ดีแซบก็ไม่ว่ากัน ทางสาว ‘ฝน ศนันธฉัตรเอ่ยปากว่า จ้างได้ ขนาดนี้ ผู้จัดละครท่านใดที่ต้องการนักแสดงที่ทั้งสวยครบเครื่อง ทั้งมากความสามารถก็จ้างสาวฝนได้เลย เพราะรับประกันได้ว่าเอาอยู่ทุกลุคอย่างแน่นอน